ดักปลาไหลห้วยยามหนาว โดยอีจูแกลลอน ลงท่ง Channel สวัสดีครับ ช่วงนี้เข้าสู่ยามหนาวแล้ว ปลาจากไฮ่นาจากคลองน้อยคาดว่าสิลงห้วยใหญ่กันหมดแล้ว ผมกับพ่อก็หยิบอาวุธคู่ใจมา นั่นคืออีจูแกลลอนครับ เหยื่อที่ใส่ก็เป็นเหยื่อขี้กะเดือน ช่วงนี้ขี้กะเดือนก็ยังพอมีอยู่ แต่ว่าก็สิหายากจักหน่อยครับ มันบ่คือจั่งหน้าฝน ห้วยที่ลงก็เป็นห้วยเคยหาอยู่หากินตลอดครับ แต่ว่าปีนี้ฮ้องก็สิมาเจาะเป็นเทื่อแรก วิธีการใส่ก็ใส่บ่ยากครับ หาเลือกหม่องทำเลเหมาะๆ หรือว่าหม่องขี้ตมหล่มๆ หรือว่าหม่องใดที่มีหญ้ารกๆ ยิ่งดีครับ สำหรับหมายนี้มาปีใดก็บ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวัง ย้อนเป็นเพราะว่าคนบ่ค่อยหากินอ่าวนี้ปานใดครับ ผมกับพ่อก็เลยถือโอกาสเป็นเจ้าถิ่น ยึดครองอาณาเขตหากินแถบนี้ไปโดยปริยายครับ อุปกรณ์ที่เอามาก็เอามาแค่ 10 กว่าหลังครับ คันเข้าหมดซุหลังก็ถือว่าหมานคักครับ จั่งใดเฮาก็ไปลุ้นกันตอนยามครับ ตื่นมายามมื้อเช้าก็มาลุ้นยามนำกันครับ วิธีการยามนี่บ่ยากเลยครับผม ดึงขึ้นมาจากน้ำสั่นๆ เบิ่ง หลังใดมีโตมันก็สิดิ้นกุลุกกะลัก แหกหมานหลังแรกก็ติดเลยครับพี่น้อง ปลาไหลหลังนี้โต